สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Tarot Tarot นะคะ วันนี้ขอพี่ไพ่ว่าอยากบอกกล่าวเรื่องอะไรนะคะ ขอให้พี่ไพ่ออกมานะคะ แล้วแม่หมอจะเป็นสื่อกลางในการทำนายให้ ไพ่ที่ออกมาใบแรกนะคะ Ten of Pentacles นะคะ ไพ่สิบเหรียญเกี่ยวกับธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกร ส่วนไพ่ใบที่สองนะคะ Queen of Cups ไพ่ราชินีถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ใบที่สาม Nine of Swords ไพ่เก้าดาบ ธาตุลมนะคะ ราศีกุม เมถุน ตุล แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายบทสรุป Four of Wands ไพ่สี่ไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อยากจะบอกว่าออกมาครบทุกธาตุราศีจริงๆค่ะ ทั้งครบหมดเลยทั้งสี่ธาตุแล้วก็สิบสองราศีนะคะ เรามาเริ่มฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่มีความฝันหรือว่าวาดหวังไว้ในใจอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ครอบครองเป็นเจ้าของความรักที่ดี มีคนรักที่ดีนะคะ เอ่อ ได้แต่งงานมีครอบครัว เอ่อ ที่อบอุ่นมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวย แวดล้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ของมีค่าต่างๆนะคะ พี่ไพ่บอกว่าคุณในเมื่อคุณฝันถึงสิ่งนี้แต่ว่า คุณรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่มาสักทีนะคะ เอ่อ ยังคงรอคอยในคนโสด หรือแม้แต่คนที่มีแฟนแล้วอยู่ในระหว่างการคบหา แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า มีอุปสรรคคือระยะทางในการที่ทำให้เราต้องห่างกันนะคะ นานๆเจอกันที เพราะว่าไพ่ Queen of Cups นะคะ ไพ่ราชินีถ้วยเนี่ย เอ่อ หลักๆของเขาเลยเนี่ย ความหมายก็คือว่าการรอคอยความรักนะคะ ก็คือว่าในบางท่านเนี่ยอาจจะมีแฟนแบบเป็นชาวต่างประ ชาวต่างชาตินะคะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่กันคนละทวีปเลย คนละประเทศ หรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ ใกล้สุดนะคะ แต่ก็ไกลอยู่ดี ก็คือก็ยังเป็นต่างจังหวัดในประเทศเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าต่าง ต่างจังหวัด ต่างอำเภอที่ห่างไกลกันออกไปนะคะ ทำให้แบบมีโอกาสได้เจอกันน้อย ไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ย บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าคิดถึงแฟน แล้วก็ห่างกันอย่างนี้เนี่ย อีกใคร ใคร เอ่อ คนรักของเราจะเปลี่ยนไปไหม มีใครหรือเปล่า จนบางครั้งมันทำให้เราแบบอดที่จะคิดมาก นอยนอนไม่หลับนะคะ ไพ่ ไพ่เก้าดาบก็จะแบบกังวลแล้วก็คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อสำหรับคนโสดนะคะก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเมื่อไหร่เราจะมีความรักที่ดีกับเขาบ้าง ก็พี่ไพ่บอกว่า ในระหว่างทางอะค่ะ มันอาจจะมีอุปสรรค การรอคอยนะคะที่ยาวนาน ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจหรือว่าไม่มั่นคงทางความรู้สึกว่าเราจะได้รับความรักดีๆ หรือว่ามีโอกาสจะได้ครอบครองความรักที่ดีๆไหมท้ายที่สุดอะค่ะพี่ไพ่บอกว่าคุณจะสมหวังในความรัก คุณจะมี ความรักความสัมพันธ์ที่ ไปถึงวันวิวาห์นะคะ เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้ามันคือการเฉลิมฉลองการแต่งงานนะคะ ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ คุณก็จะได้สมหวังในความรักได้แต่งงาน แล้วก็ได้มี ครอบครัวที่คุณฝันถึงที่ปรารถนานะคะ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บอกถึงความร่ำรวยมั่นคงนะคะ แวดล้อมไปด้วย ทรัพย์สินเงินทองที่ดินสมบัติพัสถานต่างๆนะคะ รวมถึงการมีครอบครัวที่อบอุ่น มีสามีภรรยาที่น่ารัก มีลูกนะคะที่ มีเด็กๆในบ้านนะคะ ชายหญิงรวมถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ เพราะว่าไพ่ไพ่สิบเหรียญเนี่ยก็จะมีเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านเข้ามาเกี่ยวด้วย ท่านจะมีอาณาจักร เพื่อนๆก็จะมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็สำหรับ บางท่านนะคะที่ผ่านเข้ามาดูแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ว่าก็ ยังพยายามสร้างเนื้อสร้างตัววางรากฐานเพื่อให้ตัวเองนะคะ และครอบครัวเนี่ยมีความสุขความมั่นคง อยากร่ำรวย แล้วก็มีความอบอุ่นนะคะ รวมถึง สำหรับบางท่านเนี่ยค่ะ มีโอกาสนะคะได้บ้าน บ้านใหม่นะคะ หรือว่ามีได้ที่ดินได้รับสมบัติ ประมาณนี้นะคะ ก็ เพื่อนๆก็จะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะมีเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ความกังวลเข้ามากระทบจิตใจเราอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆตัดความกังวลตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เขาบอกว่า ทฤษฎีแห่งแรงดึงดูดเขาบอกว่าถ้าหากเราอยากมี ความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เราต้องรักแล้วก็เคารพตัวเองให้มากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราต้อง เอาเวลาเนี่ยค่ะมาพัฒนาตัวเองทั้งรูปร่างหน้าตานะคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็ เอ่อเราต้องเฮลตี้ในเรื่องของ บัญชี หมายถึงว่าเงินที่อยู่ในบัญชีเราอะค่ะ ต้องแข็งแรงด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อพอมันเป็นครอบครัวแล้วอะค่ะ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทุกอย่างมันขับเคลื่อน ขับเคลื่อนด้วยเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ